สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาป้ากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า ก่อนอื่นนะเจ้าเราก็มาพอสภาพอากาศกันก่อนนะเจ้า แต่ว่านี่ภาคเหนือของเฮาเจ้าก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และในบางพื้นที่เจ้าก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยที่มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดเจ้า วัดได้ตีหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตร ตีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้า และวันนี้เราก็มีประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือฉบับที่เจ็ดเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือเจ้า โดยตีในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ บริเวณภาคเหนือของเฮาก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเจ้า เนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตีพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยเจ้าก็มีกำลังปานกลาง ประกอบกับมีร่องมรสุมกำลังแฮงเจ้าพาดผ่านประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนนะเจ้า ก็ลักษณะจะอีกก็ยะคือมีฝนตกหนักถึงหนักมากเจ้าก็ขอให้ป้อแม่พี่น้องเจ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะยะให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มในพื้นที่เสี่ยงภัยไว้ตัวเจ้า แล้วเขาก็มาพอสภาพอากาศแฮม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้าเจ้าสำหรับภาคเหนือตอนบนเจ้าก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเจ้าคือระวังบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงไฮ้ ละปูน ลำปาง พะเยา น่าน และแปร่เจ้า อุณหภูมิต่ำสุดคาดการณ์อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสำหรับภาคเหนือตอนล่างเจ้าก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่เช่นกันเจ้า ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์เจ้า คาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสุดท้ายนี่เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็ยังคงมีฝนตกหนักและฝนตกหนักมากในบางแห่งเจ้า ก็ขอให้ประชาชนเจ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและหนักมาก แล้วก็ยากให้เกิดฝนที่ตกสะสมเจ้า ซึ่งลักษณะจะอีก็จะยากให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ตัวเจ้า และสำหรับเกษตรกรเจ้าก็ควรเตรียมการป้องกัน โดยติปรับปรุงระบบทางระบายน้ำในแหล่งเพาะปลูกเจ้า เพื่อลดผลกระทบและความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ตัวเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาติดขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน